哇！喜文，喜文， <laughs> แอบหนีสาวๆไปเที่ยวแล้ว 你们饿吗？饿吗？
เออ
บอกก็อยากเข้าบ่
บ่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 อยากเลยบ่อยาก ไป我们去玩那个嘞，那个
โอเค
那个哇，
哪个啊？ OK，这个哎，
哎，这样走过去哦，那个这个也玩哦。
这个也玩哦，如果不然没有东西了。
要走过去哦，那个。
怎样跑上去要问人家吗？啊，几文啊，几文去哪里？
นี่อันนี้ยอดอันนี้เดี๋ยวนี้
你们有吃蛋糕吗？นอน阿姨要想要玩那个，
อุ้ย
那个一定啊。
อยู่ใส่อยู่ใส่
เออ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้อันสุดท้าย
มันมีน้ำใช่ปะ
มี มันมีน้ำ
เออฉัน
หวานเล่นอันนี้ก่อนเล่นอันนี้ก่อนเนอะ
อันนั้นเด้อันนั้นมีอย่างบ่
开始了开始了我那个อย่าหัวใจจะวาย
บออยากเล่นกับหัวใจวาย
ยังเล่นต่อหัวใจวายนะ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 
บ่มีคนเลย
刚才这个啊，这个这个这个
ไปฮ้องใส่หูผู้บ่าวนี่เดี๋ยวนี้
ใช่ไหม
ให้เขาจื้อจำใจ
สิเดียว ให้เขาจื้อฮอดมือตายบนว่าจื้อจนจำใจมือตาย
เขาจะชื่อว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งงามแต่เสียงแห้งโหด
เออ
เสียงกับจระเข้โอ้ ไดโน ไดโนเสาร์ก็สู้บ่ได้
到底我们要玩什么？
ตีนยศ
อันนี้เอ้ยชีวันชีวันนะเปลี่ยนนะเปลี่ยน
冰训练营，我都请个你懂吗？这个
是吧？
玩冰的那种。
这个哎，你们敢吗？
那天看我们玩一下。
OK。哎，他们有进去哦，放东西。แดดกับกันฮ้อน 那里面呢？
上下上下那个的。
Welcome Sporty Social Stand Secure
哎呀，
那个是什么？
我ปีนขึ้นไปจังซี่เล่นๆซื่อๆครับ
แมนนะวะ
ไปปีนเอียงอยู่หันห่วย 没有那个新兵训练营好玩的，就很像做兵自己做兵自己爬那些这样的。看我们介绍讲。
这个要等到几久？这个还没有完呢，一整天。
没有玩另外一个那个上下上下那个啊。
哦。
Hands up, hands ready.
走走走。โอ้ยหนาวแล้ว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 โอ้โห 在哪里？在哪里？就在这里啦！哈哈哈哈。
โอ้ โอ้
在哪里？
โอ้
它的进口不懂在哪里嘞？
หัวใจวายอีหลีเด้เนี่ยนี่นะ เนาะ
这么自己动还是
เอารถ ເອົາເສັ້ນ ເອົາທີ່ຊິຕົງເລີຍ.
打打。